อ้ายว่านะสาเหตุที่เมียเนี่ยโชคร้ายป่านนี้อ้ายว่าเป็นเพราะว่า เมียบ่มีผัวด้วยเนี่ยก็เลยโชคร้ายนะ
อีหลีติอ้าย
เอออีหลีหั่นแหละ
เราน้องสิเฮ็ดจังใดล่ะจังสิมีผัวนำเขาน่ะอ้าย
อ๋อ
ไอ้อี ไอ้อีมึงอยู่ไหนวะ
เอออยู่เพ่อยู่เพ่
ฮะอยู่ไหนอะ
เอ้ยอยู่เทิงกกไม้สิ
ต้นไม้มันมีอยู่หลายต้นมึงอยู่ต้นไหนอะ
มีอะไรเนี่ยมาหาอ้ายเนี่ย
ไอ้อิน อ้ายบอกให้ไอ้ที่น่ะเราไปหาเอากับเอ๋ไม่ติ
เออก็ให้ไปเอากับใหม่นั่นแหละของประสาทสำนักน่ะบ่ต้องห่วงหรอกเอาให้รถ
โอ้ยเจ้านี่ก็บ้าเนาะเป็นบ้าอีหลีติ
เป็นบ้าอีหยัง
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
นี่ นั่งอยู่คนเดียวนี่คิดหยังเนี่ย
โอ้ย ตอนนี้น้องหูซึกว่า น้องโศกร้ายเหลือเกินไอ้อิน
เอา
ซื้อเลขก็บ่ถูก อาบน้ำก็มื่นล่มของน้ำ
เอา
กินข้าวก็กัดลิ้นเจ้าของ
อุ้ย
ขี่ก็ขี่บ่ออก
เอาพอโอ้ยโชคร้ายคักแท้วะ เออ อ้ายว่านะสาเหตุที่เมียเนี่ยโชคร้ายป่านนี้อ้ายว่าเป็นเพราะว่า เมียบ่มีผัวด้วยเนี่ยก็เลยโชคร้ายนะ
อีหลีติอ้าย
เอออีหลีหั่นแหละ
เราน้องสิเฮ็ดจังใดล่ะจังสิมีผัวนำเขาน่ะอ้าย
อ๋อ การที่สิมีผัวว่าติ มันก็บ่ได้ยากหยังได้ล่ะแม่คือแบบง่ายๆเอง คือเอาจังซี่เดี๋ยวตอนแรกนะเดี๋ยวแม่เนี่ยไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวทาแป้งหอมๆแล้วก็ไปหาอ้ายอยู่เถียงนาเด้อเดี๋ยวอ้ายสิบอกนะ ว่าเฮ็ดจังได๋สิได้มีผัวนะ
อีหลีติอ้าย อ้ายอย่าตัวน้องเออไหมดิ
โอ้ยอ้ายบ่ตัวดอกมันไผสิไปกล้าตัวน้องเมียเจ้าของเนาะ <coughs> คืออ้ายก็แค่อยากซอยซื่อๆนะ
หืม
อุ้ยอ๋อคืออ้ายก็แค่อยากซอยนะ
<laughs> ได้จ้าถ้าจังสั้นเนี่ยน้องไปก่อนเด้อ
อยากมีผัววะติ <laughs>
ไอ้อี ไอ้อีมึงอยู่ไหนวะ
เอออยู่เพ่อยู่เพ่
ฮะอยู่ไหนอะ
เอ้ยอยู่เทิงกกไม้สิ
ต้นไม้มันมีอยู่หลายต้นมึงอยู่ต้นไหนอะ
อยู่ต้นนี้
ต้นไหน
อยู่ต้นนี้
ไหนอะ อ๋อ
เนาะ
โอ้แล้วนี่มือขึ้นไปทางบ้าอะไรบนต้นไม้วะ
ฮะ เอาพอก็มาหานกวะ สิให้ค่อยมาหาปลาสิเทิงกกไม้เนี่ย
อ๋อ
ว่าแต่เจ้ามาหาค่อยอย่างนี้ฮะ
คือกูจะมาถามว่าของที่มึงเอาไปใช้วันนั้นเนี่ยเป็นไงบ้าง
ของที่ค่อยเอามาใส่มือนั่นอ๋อ อันนั้นปะโอ้ สุดยอดเลยล่ะค่อยว่าตัวนี้แหละมันตรงจุดที่สุดแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
นั่นไงกูบอกแล้วว่าของเขาดีจริง ว่าแต่ว่า คือมันยังเหลือไหมอ่ะกูว่าจะเอาไปลองใช้คืนเนี่ย
กับ เรืออย่างแล้วพุ่นอยู่เฮือนค่อยพุ่นแล้วแต่แม่นอยากเจ้าอยากได้เจ้าก็ไปเอากับใหม่เมียค่อยพุ่นเด้อ
มึงว่าไงนะมึงพูดอีกทีสิ
ไปเอากับใหม่เมียค่อยหั่นนะ
แล้วนี่ใหม่มันจะไม่ว่าอะไรเหรอ
ว้ายก็จะไปว่าอย่างไรเด้เมียของค่อยน่ะมันหูอยู่แล้ว คือถ้าแม่นเมียค่อยบ่เชื่อนะเจ้าก็ไปบอกให้ใหม่นะบอกให้เมียมาถามค่อยเทื่อนึงก็ได้ไปไปฝาไปเจ้ามาเสียงดังอยู่นี่หันห่วยนกก็แตกหนีเบิดเลยนี่ไป เอาไปฮอดกูแล้วบ่ได้เอาหาแล้วเว้าคนเดียวตัวนี้ ไปก็บ่บอก
เสียผู้ใดล่ะนี่
เสียน้องเองเอ๋ไหม
เอาซักไป
เอ๋ไหม แดดฮ้อนฮ้อนฮ้อนดีแค่นี้มื้อนี้ เนาะ
เผาเสื้อผ้ากับสิแห้ง เผาซักเผาตาก
ไม่อยู่บ้านไหม
อยู่พี่
อ่ะบนต้นไม้แล้วเหรอ
มีอย่างไรที่
อ๋ออยู่นี่นี่ ก็พี่มาหาใหม่นี่แหละ
ไอ้ที่
ฮะ
อ้ายอย่าบอกเลยว่าอ้ายสิมาจีบไอ้ไม่เนี่ย อย่าเด้อไอ้ไม่มันมีผัวเหรอเด้
คือมันไม่ใช่แบบนั้นคือไออีอ่ะให้พี่มาเอาของที่ไออีเอามา ไออีบอกว่าให้พี่มาเอากับใหม่แทน
เป็นบ้าบ่ไอ้ที่ ไอ้อินแล้วบอกจะสั่นอิลิสันตี
ก็จริงนะสิแล้วนี่ไออีก็ยังบอกว่าถ้าเกิดว่าใหม่ไม่เชื่อเนี่ยนะ ให้เมย์เนี่ย ไปถามไออีก็ได้
ได้
ไปถามเราเบิ่งกันนะ
ได้ถ้างั้น หาจะเข้า ข่อยก็อยากฮู้คือกัน ว่าไอ้อินน่ะเราเว้าอีหลีติ
อืม
เอ้ยไม่ถ่ายอยู่ดีเด้อ
เออ ไปเฝ้าไปเฝ้ามา
ได้
ไปแล้วไม่
อิหยัง
คือไอ้อีพูดแบบนั้นจริงๆนะให้พี่มาเอากับไม้
บอกอีหลีบ่เดี๋ยวก็หูถามแม่ก่อน
เออได้
ลงจังไดวะ ฮะ
ใช่ปะ
อยู่นี่อยู่นี่เมย์
ไอ้อินเจ้าขึ้นไปหยังเฮิงต้นไม้นั่น
มาหานกเนี่ย
ลงมาลงมาโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะ
ขามันสิหักเด้
เดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้ย
มีอะไรเนี่ยมาหาไอ้เนี่ย
ไอ้อิน ไอ้บอกไอ้ที่น่ะเราไปหาเอากับไอ้ไม่ติ
เออก็ให้ไปเอากับใหม่นั่นแหละของประสาทสำนักน่ะไม่ต้องห่วงหรอกเอาให้รถ
โอ้ยเจ้านี่ก็บ้าเนาะเป็นบ้าอีหลีติ
เป็นบ้าอีหยัง ให้ไปรถของประสาทสำนักไหมจะไปห่วงไว้อีหยัง
งั้นข่อยไปบอกเอียไม่ก็เนาะสัน
เออบอกให้ไปเลย
เจ้านี่เนาะ
อีหยังของภาษาสำนี้ก็ให้รถไปหยัง พากูอยู่ใส่รถบาน เอาอยู่ถึงโกงไหม ห่ามเอ้ย ขึ้นยังไงวะ
มันนั่นมาเถอะล่ะ
ไอ้ไม้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
แล้วมาจากไหน
โอ้ เราบอกว่า อย่าเอาไปโลดภาษาของสำนีนึงเล่าว่า อย่าหาเรื่องหลายของสำนีนึงน่ะ
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้โกหกจริงๆไหม
เอาตี
เออ
ไอ้หินเราโหจังสันนี่ลีตี ก็ได้ค่ะนะถ้าอยากเอาก็ตามเข้าไปในเฮียนพุ่นละ
เออไป
ตามมาค่ะนะ ถ้าขาดได้นะ
ได้เอ้ยโอ้ย อ้ายนะอ้าย แล้วมาคืดหยังอยู่ โอ้ย ซักผ้าต่อดีกว่า อิน ไอ้อินอยู่ไสเนี่ย ไม่เห็นว่าเอ้า ไอ้อิน เดี๋ยวเจ้าขึ้นไปหยังเทิงต้นไม้นะลงมาลงมาขึ้นปันนิ่งปันทางเว้ย
เออ <coughs> เมย์มาหาอ้ายเนี่ยแสดงว่าเมย์เนี่ยพร้อมที่สิมีผัวแล้วแม่นบ่
พร้อมนะพร้อมอยู่แต่ว่าข่อยก็สงสัยเด้พี่ไอ้
อิหยัง
พี่ไอ้นี่แล้วเป็นบ่าวเหรอฮะบอกให้ไอ้ที่แล้วไปเอากับเอื่อยไม่ได้จังไหนฮะ
เอ้าก็สิเป็นหยัง ก็คือจังซี่คือพิธีเรามาขอเอาของน้ำอ้ายนะอ้ายก็เลยให้พิธีเนี่ยไปเอาของกับไม้เพราะว่าไม้นี่ฮู้จักบ่อนเก็บของไง ก็แค่นั้นเอง
เอาของ
เออก็เอาของแหละ
ไออินตายแล้วตอนนี้ข่อยคิดว่าเอื่อยไม่เนี่ยคิดว่าเอาคนละอย่างแล้วไอ้ที่เราไม่ได้ไปเอาของเราไปขาของหลายกว่า
ฮะ
ตอนนี้เอื่อยไม่เนี่ยพาไอ้ที่เราเขาไปเอาในเฮือนแล้ว
ฮะ ตอนนี้พิธีเข้าไปในห้างก็ไม่ ไอพิธีมันคนละของแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้อิน อย่าบอกไป
อิหยัง
ใส่อ้ายบอกว่าอ้ายสิหาผัวให้ข่อยผัวแบบใดอ้ายอิน
เดี๋ยวเรื่องผัวของแม่เนี่ยเอาไว้ทีหลังคือตอนนี้อ้ายต้องฟ้าวไปนะเดี๋ยวใหม่สิมีผัวใหม่ก่อน ไอ้พิธี
โอ้ ไอ้อิน โอ้ยอินแล้วผัวข่อยเดี๋ยวข่อยจะได้ผัวแบบใดล่ะ โอ้ยอิหยังวะ บอกว่าสิหาผัวให้ข่อย
ไม่ออกมาแม่
อีหยังไออิน อินขึ้นมาแล้วแถมือนี่
ไม่กับพิธีเข้าไปในเฮือน เห็นหยัง
เอ้ากับไออินบ่แมนตีเป็นคนบอกให้ไอที่มาเอากับไม่
คือที่ไอ้บอกให้พิธีมาเอาเนี่ยมันคนละของเลยพิธีเลยมันบอกแม่นของแบบนั้นเลย
เอา
บ่แมนแบบนั้นเหรอมันแบบใดล่ะ
คือ
แม่น ข่อยก็ไปถามเจ้าเลยเด้เผื่อความชั่ว พี่อ้ายก็บอกเองเลยเด้ ว่าอย่าเรื่องหลายภาษาของสำนีหนึ่ง
เมย์เอ้ยคือมันบ่แม่นของแบบนั้นเลยเมย์คือ
นี่กูขอบใจมากนะเว้ยกูลองแล้วของเขาไม่ดีจริงว่ะนี่กูไปก่อนนะ
ของอีหยังอะไออิน อ๋อ <laughs> นี่ไออิน ของไอที่อะแล้วกะบ่ธรรมดาเลยเด้
ใหม่เลยบ่ธรรมดาไปที่ของพิธีคือของเนี่ยคือไอ้เนี่ยหมายถึงของอันนี้มันบ่แม่นค่าของโอ้โหไอ้พิธีเอ้ยของกับของกูเมียกับเมียกู ที่เป่าเด้อ บ่ายคอแรกคนจากบ่ายกูนะมันสิไปใส่ได้ไหม
DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัสเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายของดีใช้ดีบอกต่อ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย 085-429-7111